สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ This is Tukta Channel ก็วันนี้นะคะตุ๊กตาก็จะมาทำ reaction เพลงใหม่ของพี่แจบอมนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะพี่แจบอม comeback มากับอัลบั้มโซโล่เดี่ยวครั้งแรกนะคะทุกคนกับเพลง title ที่มีชื่อว่า By the Way นะคะ ที่ feat กับเจปาร์คนะคะ produce โดยคุณชาชามาโลนนะคะทุกคน คนที่ produce เพลง Switch It Up เพลงที่พี่แจบอมได้ปล่อยออกมาครั้งแรกนะคะทุกคน แล้วก็ เพลงในอัลบั้มเนี้ยคือแบบ เพราะทุกเพลงจริงๆทุกคนใครได้ฟังแล้วคอมเมนต์มาว่าชอบเพลงไหนกันบ้างนะตุ๊กตาชอบหลายเพลงมากแบบ สุดยอดนะคะแล้วก็เพลง title อีกเพลงหนึ่งที่ feat กับจุนนี่นะอันนั้นก็แบบเพราะนะคะทุกคนจริงๆตุ๊กตาชอบแบบทุกเพลงเลยใครที่ได้ฟังแล้วชอบเพลงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันเนาะแล้วคือวันนี้ ในทวิตเว้ยมีคนบอกว่าสีเหลืองอ่ะเป็นสีมงคล ไอเราก็แบบไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่เราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ <laughs> คือเอาจริงๆป้าวันนี้ไม่เป็นอันทำการทำงานเลยเว้ยคือแบบตื่นเต้นตามพี่จะบอมอ่ะพี่จะบอมแกแบบดูลกดูแบบลนดูตื่นเต้น ทั้งวันอ่ะไอเราก็แบบ เป็นไปด้วยเว้ยก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาดู MV เพลงนี้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะคือดู teaser เมื่อวาน teaser ดีมากพี่จะบอมหล่อมากก็อยากจะดู MV เต็มๆแล้ว <laughs> โอเคไปดูกันเลยฮะ let's go โอเค 1 2 3โคตรหล่ออะ ดูดิทุกคน By the way โอ้ โหยอย่างดีอะ โหฉากนี้สวยมากอะทุกคน ชอบอ่ะ โอ้ยเพลงฟังแบบสบายหูมากอะ ปาร์ตี้เล็กๆเนาะ By the way เนี่ยชอบอ่ะทุกคนมันดูสดชื่นดูแบบ fresh fresh อ่ะ อันนี้ CG ลอยอยู่นะนิดนึง เอาดีป่ะรู้สึกแบบ เอ๊ะ โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าแบบ แจบอม เล็กแจบอมใหญ่แบบจะมาร้องเพลง feat ร้องเพลงด้วยกันนะทุกคน ดีมาก โอ้ชอบ หล่อมาก ชอบมาก บาดาเว่ ทุกคน เพลงเพราะมาก โอ้ โห อันนี้คือ Credit ใช่ไหม เจ้าหล่อมากเลยอะบ้าบอ ครูอยากเห็น stage เลยอะโอ้เดี๋ยวเย้ทุกคน เพลงดีมากเพลงเพราะมากชอบมากชอบจริงๆอันนี้คือแบบไม่ได้อวยไม่ได้อวยเพราะว่าแบบเป็นเมนพี่แจบอมไม่ได้อวยเพราะว่า เข้าใจไหมทุกคนแบบไม่ได้อวยมั่วซั่วจริงๆเพลงดีมากท่อนฮุกแบบติดหูมากตื้อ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  by the way by the way ดีแล้วก็แอบขำตรงที่แบบเอ้ยไอเราก็คิดเนาะตอนดู teaser มีสาวมีแบบเอ้ยมีสาวน่าจะเอ้ยมีอะไรแบบน่าตื่นตาตื่นใจเนาะก็นานๆทีจะเห็นแบบ การ์ดอะมี MV กับสาวเนาะก็ พอ <laughs> ตอนที่ถ่ายอะพี่ เจปาอะที่แบบมีสาวๆเอ้ยบนเครื่องแต่พอแบบมารวมฉากกับพี่จาบอม สาวหายคือเหลือกันอยู่สองบอม แต่สาวหายไปงง <laughs> เอ็นดูอ่ะ แล้วก็ตุ๊กตาชอบฉากที่เต้นกับแบบแดนเซอร์มากตุ๊กตาชอบแบบชอบ vibe ชอบบรรยากาศชอบแบบโทนสีมันรู้สึกแบบสดชื่นอะดู summer นิดๆดูแบบ ชิลๆอะทุกคน แบบสบายอะ ทั้งแบบเสื้อผ้าทั้ง beat ทั้งแบบท่าต้องท่าเต้นประทับใจมากอะแล้วก็ แบบ รู้สึกแบบขอบคุณมากๆอะที่แบบพี่เจบากอะ ให้โอกาสแบบ ทั้งน้องคยอมทั้งพี่แจบอมเลยอะคือแบบ สนับสนุน ทั้งสองคนแบบเต็มที่มากๆอะคือวันเนี้ยโหพูดแล้ว <laughs> อุ้ย จะร้องไห้คือวันเนี้ย พี่แจบอมอะตื่นเต้นมากแบบลกมากแล้วแบบพี่แกดูกังวลมากทุกคน ไอเราก็ อยากจะแบบอยากจะไป วาร์ปไปที่เกาหลีไปอยู่หน้าตึกไปบอกแบบพี่แบบพี่แจบอมพี่อะทำดีมากๆแล้วคือสิ่งที่ออกมาเนี่ยแบบทั้งเพลงทั้ง MV สิ่งที่แบบพี่พยายามทำอะมันแบบดีมากๆเราอะเป็นแฟนเพลงเป็นแฟนคลับอะคือชอบมากอะประทับใจมาก อะอยากขอบคุณแบบที่แบบเต็มที่ ในการทำเพลงทำผลงานมาให้พวกเราได้ดูได้ฟังอะคืออยากจะบอกว่า แบบเธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นอะ แบบพวกเราอะภูมิใจในตัวพี่มากๆพี่แบบเก่งมากๆถึงแบบอยากทำเพลงแบบไหนอยากทำแนวไหน อยากทำเพลงอะไรอ่ะ ก็แบบอยากให้ทำให้เต็มที่ไม่ต้องแบบห่วงเลยว่าแบบ ไม่ต้องห่วงเลยแบบว่าเอ้ยจะมีคนชอบหรือเปล่าแบบ ผลตอบรับจะเป็นยังไงอะคืออยากให้รู้ไว้แบบยังมี พวกเรามีอากาเซ่มีแฟนเพลงที่แบบรักพี่ชอบผลงานพี่อะแบบคอย support พี่อยู่ข้างหลังเสมออะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะคะตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พูดวกไปวนมาบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้าเกิดแบบตุ๊กตาพูดผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะหรือว่าทุกคนสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเพลงนี้เกี่ยวกับเพลงในอัลบั้มพี่แจบอมว่าชอบเพลงไหนชอบตรงไหนชอบอะไรใน MV นี้ก็มาคุยกันได้ข้างล่างคลิปนี้เลยเหมือนเดิมนะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ตุ๊กตาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย